ได้มาสี่แสน
วันนี้ผมจะเล่นเกม
เคลียร์ด้วย
Identity V
สองแสนกับมีห้าเจอตัวเทวดาด้วยเว้ย
กูแอคเสียงทำไมวะเนี่ยไอ้ช่างมันเถอะ
โอเค
เอาละ
โอ้ลืม
วันนี้ผมจะเล่นเกม
โอ้ย
Identity V
มันจะเจอกับตัวเบฮิมอสไปแล้วนะ
ยังเข้าเซมไม่เสร็จเลยแนะนำตัวซะแล้ว
กลับไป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  เจ๊เจ๊จะสู้ผมได้เหรอเจ๊ครับ เจ๊มาเป็นแฟนกับผมมาเดี๋ยวผมจะแบบไม่ทำอะไรเจ๊ครับเฮ้ยถ้าไม่ทำอะไรคุณก็ไม่เป็นแฟนกับมึงหรอกอ้าวกาลีกาลีกาลี
ในเกมไอ เดเนี่ยผมจะชอบเล่นเป็น ฆาตกรมากกว่าเซอร์นะครับ แต่เซอร์เนี่ยก็พอเล่นได้อยู่นะ
โอ้ตัวใหม่ว่ะเฮ้ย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 จิระเข้เบฮิมอสเป็นสีดำ
เชื่อผมส รายการผัดกำลังดาวน์โหลดไม่เชื่อโม
ไม่รู้ว่าทำอะไรได้เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ
โมไอแพดเนี่ยมันโม
โจมตีแล้วแบบลด damage งำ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 น่าจะชนะอยู่มั้งมั้งนะ
เชื่อดิทุกคนมันโม
ส่งเจลี่วินมาก่อนเอามาตีเซิร์ฟ แล้วก็เฮดิสไปเลยชนะแหละทรงเนี้ยหรือเปล่า
ไอแบบนี้มันโม
เริ่มไม่มั่นใจแล้ว มันดันมาเกินครึ่ง map แล้วอะลีโอไปหนึ่งที
เท่าไหร่โหลดเสร็จวะ
โอ้ยเจอโอ้โหเทวดาบ้านะ
งั้นตัดไปตอนโหลดเสร็จแล้วกัน
น่าจะชนะมั้งนะ
ก็ตอนนี้ก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผ
ทั้งตอนแล้วกับเบฮีมอสไอเข้เบฮีมอส
ม
โอเค
เตะเพื่อเข้าเกม
ได้ตีบ้านสักที
โอเค
เฮดิสแม่งขยันตีใช้รับตีนได้โคตรดี
เข้าเกมมา เอาละจะเล่นเป็นเซอร์หรือไม่จะได้เป็นฮันดีนะ
ซอมบี้ระบาดที่ยาวสุด หวดไปหนึ่งทีนะเลือดหายไปเกินแสนนะตอนที่หวดคือแบบ skill ไม่ติดด้วย
โอ้อยากได้อยากแต่ไม่เติมมันเติมไม่ได้
มา skill ติดนะทีเดียวน่าจะแตก
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เติม
ชนะเรียบร้อย
รับไปแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ข้ามไป เอา ว้าฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่า เอาละนะครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่ามี skin ใหม่เข้ามาใช่ไหม เออ เนี่ยมี skin นี้เข้ามาเราอยากได้มาก เราไม่เข้าใจทำไมมันทดลองเล่นไม่ได้เพราะว่าถ้ามันทดลองเล่นได้เนี่ยเราใช้อันนี้เลย ถ้ามันทดลองเล่นได้นะเราจะใช้อันนี้เลย นี่ใช้อันนี้ใช้อันนี้ไปหนึ่งหาอุชาก่อนไหนอุชาวันนี้ ถ้ามันทดลองใช้ได้นะ เราจะลองใช้เลย ลองใช้อะไรเนี่ยเหรอ ลองใช้อันนี้ยังไงล่ะถาวรไง ลองใช้เลยแหละ โอ้เสียดายมันทดลองใช้ไม่ได้งั้นก็ไปเริ่มกันเลย ดูซิมีโหมดอะไรเปิดหรือเปล่า โหมดทารอนเปิดงั้นเล่นเป็นอัศวินแล้วกัน เชื่อมั่นในผมบอกเลยว่าผมล่าได้ มั้ง เอ๊ได้ห้องช้าจังเลยถึงแม้ห้าวิก็ถือว่าช้า เอ๊ได้ช้าจังเลยเฮ้ยเกมกากวันนี้ไม่ใช่ช้าจังว้าวเกมกากเกมไม่ดีเลยไม่เกมมันยาวอ่อนเว้ยซ่อไม่ขอโทษครับ
มีไปหน้าที่เงียบ
เนี่ยดูดิเกมแม่งเป็นอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไรนักหนาวะ
ใจเย็นก่อน ของเธอนั่นคือ
เนี่ยเกมมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเนี่ยแล้วชอบช้าเลยสามสิบวิแล้วเนี่ยโอ้ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
ยิงลำแสงแห่งแสงสว่าง target คือตัวลอยความสามารถคือหยุดเวลาและตี พอเป็นร่างสองปุ๊บอ่าจะเหมือนกับร่างหนึ่งแต่ว่าจะเป็นการเล็งศีรษะ
โอ้ยเกมดีมีคุณภาพ เกมโคตรดี เมื่อกี้ไม่ได้กล่าวผิดอะไรเลยนะคะเมื่อกี้ไม่ได้กล่าวอะไรเลยนะคะ
เอาเป็นว่า
เกมดีมีคุณภาพบอกเลย
ที่ตัว
ในห้องไวเวอร์ จี เอ็ม ไม่ใช่
นี่คือพลังดิจิตอลจะมี
มาทุกคนเล่นตัวอะไรกันดี
slow ลด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหลับตาจิ้มนะครับ เอาหน้าไหนดีวะ
สี่ในการโจมตี
เอาหน้านี้ก่อน
ที่โหด
ปึ๊บ
จิ๋วกว่าจะปั้นให้โหดได้
ปึ๊บ ตัวอะไรผู้คุมเกม Are you serious bro?
ที่สิบหก
Are you serious bro? ผู้คุมเกมนะเด้อ
เจ็ดเจอสี่
bro
ตัวที่หนึ่งเป็นมนุษย์
ผมว่าผมเออแน่เลยว่ะ
แกนแฟนไปตบเด็กดีมากกอริลล่าออก
ผมน่าจะเล่นแบบเออเออนะ เฮ้ย
น้องหิน
มันเอา skin มาอวดกันมันเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ทัน
เรารับไม่ได้ เราไม่มีเราไม่มี
กระดองไป
ตังเติมเกม เราไม่ได้เขามีตังเติมเกมเรารับไม่ได้
น้องหินยังไม่ทันตบเลย
พระเจ้ามีเงินดิทุกคน
ของคุณกอริลล่าก็แตกไปซะแล้วใจเย็นๆ
ไม่มีตังเติมเกม เมื่อไหร่จะกดพร้อมกันวะ
ทำไมล่ะไม่ได้ชนะ
เกชา
เลย
เกชามันจะมายุ่งกับทีมฉัน จะรับไม่ได้
ตัวต่อไปต้องเป็นแคสลี่
เกชาทำไมเป็นคนอย่างนี้
ไอ้นี่มันก็ดีๆแหละแต่ว่ากูอยากชนะก่อนทรงนี้บอกเลยว่า
เกมหมาเออจริงจริงจริงเกมหมาจริง เกมหมาจริง
แมวกระดองปลาตัวต่อไปเป็นคอปเปอร์ไมล์แน่นอนหรือว่าจะเป็นน้องหินวะเออเออเออ
มันเปิดไมค์ได้ไหมว่าจะได้พูดซะหน่อยว่า
ใจคอไม่ดีว่ะ
ชื่อของราชามันคือเรื่องจริง เกมหมา
มารีวิวคอปเปอร์ไมล์นะโนตได้เลยคอปเปอร์ไมล์ ยังไงก็จะแพ้ละส่งไปจะได้ไม่น่าเกลียด โอ้โหไอ้กอริลล่าไอ้
เอาละมาโหลดนานนาน
ไปเร็ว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 
เกมหมาเนี่ยดูดิโหลดโคตรนานเลยอ่ะโหลดเสร็จแล้ว
ไม้แตกไปแล้วอย่าให้ช้างได้ตกบ้าน
อ่ะโคตรเก่ง
ไม่ยอมไปหนึ่งที
เกชาสวัสดีอีห่าไปไหนก็ไปเลย
อืม
ฝั่งกูอยู่ไหนวะ
น้องหิน
โอเคเพื่อนกำลังไปเออเออเดินติดเดินติด
ดีใครดีใครดีใครดีเฮ้ยเมื่อกี้แคสลี่มาทำไมไม่ส่งแคสลี่ไปแล้ว
อาจจะแหลกเลยนิดนึงเพราะเน็ตที่บ้านผมมันกาก
ไม่ได้อยู่แล้วโอเค แต่ตราบใดที่แบบยังไม่โดน
เนี่ยสองร้อยสามสิบละ ดูดิสองร้อยละ
มีลุ้น
เนี่ยสวัสดีสี
เพชรเงินกำไรกำไรกำไรนุชมึง
ไหนบอกราชาอยู่ใกล้ๆวะ
คอปเปอร์ไมล์ไปเลยโอ้โหบอกเลยชนะได้เพราะคอปเปอร์ไมล์
หัวขึ้นหัวขึ้น
แม่งเอ้ยชนะตัวลอย เอาคอปเปอร์ไมล์มาตบตัวเอเลี่ยน
สวัสดีครับ
เบกีมอส
ผมกวางผู้คุมเกมนะครับ
เรานี่มันช่างเฉือนเหลือเกินดูสิพลังดึงดัง
สวัสดีครับ
ชนะทุกคนเลยเนี่ย
Hey hello who are you
ม่วงมา
อ่านะพอวันนี้ขอตั้งหน่อย ขอตั้งหน่อย
ตัวแรกขอเพิ่ม user rank หน่อยแล้วกัน
ไป ไปเลย ไปเลย
ร่างกดพลังจะเป็น แมวแข็งซึ่งตัวนี้
เออตังมาตังเอาตังมาช่วงนี้จน
สำหรับตอนนี้จะมีกาชาใหม่ก็คือซาลาซัสฟัตเตอร์จะมีแมวซิริอุสเซรัน
ช่วงนี้ยากจนวางกระดาษไปก่อนหนึ่ง อ้าวอย่าบิงติดอย่าเอาไปบอกใครนะทุกคนอย่าได้คิดเอาไปบอกใครเชียว
กันโต น้อง แมวมังกร แมวอวกาศแล้วก็เวก้า
กลับทำไม กลับทำไมโวย
สำหรับกาชานี้ผมก็มีแล้วนะส่วนกาชานี้เป็น
ไม่เคยจะโดนอะไรสักอย่างแล้วนี่มันเอ่ยจริงเลย
สำหรับกาชานี้เอ็มน่าอยู่อันแรกเลยซึ่งเอ็มน่ามีแล้ว
เน็ตก็กากไอ้ห่า
ที เอ็น ที ก็มีแล้วแมวเสือ
ดึงเอาดึงไม่ทัน
ยังอากิระยัง
วางกระดาษไปก่อน
แมวเปรตอนูบิสแมวเปรต
อ้าว ฟาดทีหนึ่งเอาตังมาตังมาให้หมด
กาชานี้
กิมีตังเอาเอาตังมาให้หมดเลย
ผมก็มีแล้ว ว่ากาชานี้จะมีแมวเปรต
ไม่ต้องช่วยราชามึงอะไม่ต้องช่วย
ผมพูดเลยนะว่ากาชาเนี้ยดีเพราะผมเปิดผมก็รู้แล้วว่าจะแมวเปรต
ในจริงก็ไปเหยียบกับดักดิ เหยียบเลยกับดักเหยียบไปเหยียบดิ
แมวนรก เหลืออีกห้าใบ
อืมฟาดทีหนึ่ง
อีกสี่ใบ
ในจริงก็เหยียบกับดักดิ
อูเบอร์ซูเปอร์แรซิริอุสเทพีแห่งแสงตอนซิริอุสเนี่ยเป็นตัวหน้าปกเลยเว้ยจูราสสิกแพท
เหยียบดิ ปุ๊บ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  ขอได้ อึ๊บไม่โดน แมปไม่โดน
แมวขาล็อกใบสุดท้ายของ
เฮ้ยมันฮิวกันได้ยังไงโอ้โหเฮียสาบยักษ์ด้วย
เป็นเอ็มเอ
โดนสาบใหญ่วะ เน็ตก็กากาก
แมวมือปืนเอาล่ะทุกคนสำหรับตั๋วทองเนี่ย
ขอทีหนึ่ง
ทำ
ปุ๊บ
ดูค่ะ
ฟาดฟาดฟาดโอ้ยเฮียหลบ
จะบอกก็คือให้ทุกคนเนี่ยมาถ่าย
เออปุ๊บเอ้ยทะลุไม้ว่ะเก่งเกินเก่งเกินต้านในกู
สำหรับด่านต่อไปนี้เจอตัวอะไรไม่รู้แต่ว่าขอก๊อปปี้เดิมมา
โอ้ยเฮีย เห็นกับดักไหมเนี่ยเห็นกับดักเราหรือเปล่า เอาฟาดหน่อยเอาเอาตังเอาตังกินมีตัง
ตั้งแต่แรก
ตังมา
ไม่เหลือ
อากาศจริงด้วยอ่ะ
ผมก็รู้ว่าจะเจอตัวอสูร ไม่น่าใส่คอปเปอร์ไฟมา
จะรีบไปไหนน้ำหอม
มันจะทำให้ผม
มานี่ What are you do you are what are you doing with me โดนกูแน่โดนกูแน่
มึงเป็นไลฟ์โค้ชเหรอมาให้กำลังใจกูเนี่ย เฮ้ยไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ช
ปึ้งฟาดฟาดฟาดห่วย
ไม่รู้
เข้ากันเร็วเอ้ย
โอ้โหโอเคต้องรีบไปตัด
ฟาดเลย
ในรอบนี้นะผมจะ
ลุกหรือยังเออไม่ต้องลุกไอ้เหี้ยช่วยกันอีกแล้ว
ซึ่งแน่นอนว่ารอบนี้ผมเอาคอปเปอร์ไลท์ออกไปแล้ว
ไปไหนครับมามาอยู่ด้วยกันก่อน
คาคิรีคีบ้าคีเรีย
มาอยู่ด้วยกันก่อนสิ หือไม่หือไม่เออไม่ดีขึ้นเลย
ผมสู้ไหวอยู่
เปลี่ยนที่ครับ
แต่ว่า
พอไอแพนลุกแล้วไอแพนมีวงสาม
เจอตัวเบบีมอส
เปลี่ยนที่ก่อนเปลี่ยนที่
ถ้ายังจะมารีวิวอีกก็แพ้แล้วเป็นรีวิวที่แบบไม่ได้รีวิวด่านนี้ขีดจำกัดในการปล่อยแมวค่อนข้างน้อยเว้ย
เยี่ยม ฝั่งเราใช้ต้นทองแล้ว
ผม
จับนั่ง
เป็น
อ้าวนักบุญทองโลหลุดเฉยอาหวานเจี๊ยบพี่ละน้อง
คือแบบ ไม่ได้คิดอะไรเลยเอาแค่แบบชนะทางเรเดแตกไปแล้วแต่ว่ามีซากุระอยู่ซากุระ
หัวขึ้น น้ำห่อมึงหลุดอย่างนี้ แพท
บริษัท
เธอจะมายืนแบบนี้ไม่ได้
ประเทศไทยจำกัด
มึงงั้นเธอจะเป็นเกย์
ผลิตและจำหน่ายชั้นวางสินค้าครบวงจร
โอ้ยโอ้ยเอาเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยโคตรเจ็บเลยว่ะ
และให้คำปรึกษาด้านคลังสินค้า
ปึ้ม
จากการศึกษา
ฟาดที
พัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างจริงจังและต่อเนื่อง แอล ที ไอ และเรนจ์จึงกลายเป็นผู้นำ
แพ ท
ให้บริการ
แพทจ้าแพทจ้าเเออ แพทลูกลูกลูกเออเจ็บนะเว้ย ขอดึงหน่อยดึงทีดึงโอเคลงไป มึงลุกมามึงโดนลุกมามึงโดน มาดิจิกลุกมาดิ จิกลุกมา
และการบริหารคลังสินค้าที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับ
ดิเดี๋ยวจิกลุกดิมาดิ มาเร็วอ้าวฟาดทีนึง
ผลงานอย่างต่อเนื่อง
เก่งเกินว่ะ
พร้อมเสมอเพื่อ support รองรับทุกความต้องการระบบ
โคตรเก่ง อย่าเล่นตาแล้วกัน เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวฉันเล่นเป็นราชา
บอกเลยนะ
รับประกัน
แพ้ตรงสีดำได้รอดเลย
เก่ง มั้ง
แล้วเมื่อกี้ผมชนะล้างไปแล้วนะ
โอ้ ย
ล้าง
ราชาแล้วได้ชื่อมันก็เรื่องจริงในเกมหมาเนี่ย
ไปแล้ว แค่แค่นกอยากกินเนื้อแมวมนุษย์เอ่อกินแคทลี่ได้หรือเปล่าอย่าไปกินแมวเลยสงสารมันกินคนดีกว่าเอ้ยนกอะไรวะเนี่ยค้าขายเผ่าพันธุ์เดียวกันเอ่อถ้าได้ปล่อยเฮดิสอีกสักรอบหนึ่งน่าจะไหวแล้วแคทลี่ก็แบบเป็นเครื่องสังเวยให้จระเข้ไปแล้วเฮดิสมาซากุระมาเลยเอาแหละจังหวะนี้บอกเลยโคตรจะสบายใจนะมีซากุระกับเฮดิสสองตัวช่วยกันยืนรับตีนถ้าได้ปล่อยเชียมิตามะอีกตัวหนึ่งก็น่าจะชนะแล้วซากุระไปอย่างไวเคลียร์ตัวอากูลิ้นยาวไปได้นะจังหวะนี้ส่งเชียมิตามะมาตามไปเลยแคลรี่สิครับผมชนะแน่นอนเย้แค่จระเข้รู้สึกโดดเดี่ยวจังเลยโน้ตเป็นเพื่อนกันได้ไหมโน้ตจระเข้ไม่อยากรู้สึกเหงามึงจะโดดเดี่ยวก็ไม่แปลกหรอกเหลือมึงตัวเดียวแล้วจระเข้ผมรู้สึกว่าจระเข้ตัวเนี้ยแม่งถึกจริงว่ะ
ตานี้เล่นราชาแล้วกัน เออห้องไวเวอร์ เล่นหมอละกัน ฝั่งนู้นชื่อขุนพลอะโคตรตึงอะ
คือตีไล่แต่มันนานมากกว่ามันจะ
เออไม่เอาดีกว่า เออก็ผิด
คือมันตีแล้วลด damage เออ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 
เอาไม่นี่ดีกว่าอันนี้ด่านโรงพยาบาลต้องน้ำหอมอยู่แล้วแหละรออะไรล่ะ
มันเลยทำให้รู้สึก ตีมันนานมากกว่าจะตาย
น้ำหอมปะ
ถ้าเอาบาล็อกมาตบมันเนี่ยน่าจะได้อยู่
น้ำหอมนี่ไงน้ำหอม
เพราะว่าบาล็อกมี skill แบบไม่โดนลด
ใส่แกละ
damage เว้ย
อ้าวเมลี่เหรอ
ทีแก้ทางกูแล้วแม่งเลยสงสัยกูคงต้องสูญพันธุ์อาเฮียจังหวะนี้ก็ถึงเวลาตีบ้านฟรีอ้าวเจอซอมบี้ตามมาเฉยผมอุตส่าห์จะปล่อยเมาส์แล้วเชียวการรีวิวที่ไม่มีรีวิวจงจบลงที่ตรงนี้ผมจะได้ไปรีวิวคอปเปอร์ไมน์ในตามแนวตำนานภูเขาไฟจินโฟเขตลาวาที่สิบถึงเวลารีวิวคอปเปอร์ไมน์ เล่นมาตั้งนาน ไปเร็วคอปเปอร์ไมน์
อ้าวกาลาเทียเหรอเนี่ย
ขอส่งเธอลงสู่สนามเพราะเหมือนว่าฉันไม่ส่งเธอตอนนี้ดูทรงแล้วอาจจะไม่ได้รีวิวแตกแน่นอนมึงคอปเปอร์ไมน์
เปลี่ยนตัวตอนไหนวะ
โอเคส่งซากุระมาแล้วนโยไปหนึ่งทีแล้วก็ส่งเฮดิสไปคอปเปอร์ไมน์ยังดูนะดูสิทุกคนยืนอยู่ในสนามได้เกินสิบวิโอ้โหแล้วเป็นไงเราพลานุภาพของคอปเปอร์ไมน์ตี floating หยุดเวลาบ้านะนี่มันคือการคัดสรรของพระเจ้าพระเจ้าได้เลือกให้ผมได้ปล่อยคอปเปอร์ไมน์ลงในแบบนี้เพื่อที่จะให้ผมได้รีวิวกาลีกาลีกาลีมนุษย์เป็นเงาและมนุษย์เฮ้ยเป็นไงล่ะทุกคนคอปเปอร์ไมน์สองตัวยังดูนะเหมือนว่าคอปเปอร์ไมน์จะตีไกลอยู่นะ ใช่ใช่ใช่
ตึ้ม
เพราะว่ามันตีไกลไงมันเลยแบบไม่โดนโจมตีแล้วฝั่งผมมีตัวล็อกตีนสองตัวด้วย
มาละ เออราชาเกิดฝั่งโน้นไม่ใช่ราชาอัศวินเราเกิดฝั่งโน้นอย่างนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนทิศไปอยู่ข้างบนแทน
แล้วคอปเปอร์ไมก็แตกไปแล้วนะเพราะนั้นเป็นไงล่ะ คอปเปอร์ไมมาเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวแล้วเจอนกฮูกหมด
จะขึ้นมาอยู่ด้านบนแทนนะครับเพราะว่าฝั่งโน้นมาอยู่ตรงโน้นนะมันต้องเดินมาแน่นอน
พระเจ้าครับผมให้ผมรีวิวคอปเปอร์ไมในด่านนี้เหรอวะเนี่ย
เชื่อสิ
เอาแตกไปซะแล้วคอปเปอร์ไมนกฮูกตีไกลกว่าแม่งเอ้ยลีโอไปหนึ่งทีส่งพี่แมวหัวล้านรัวๆเลยอ่ะคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะให้เฮดิสคอยรับตีนแล้วก็ส่งพี่แมวหัวล้านเนี่ยไปกระแทกใส่นกฮูกเว้ย
ให้ หัวใจมันตึงๆเอาหาย
นี่คือการเจอกันครั้งแรกนะเนี่ย
มึงปั่นไฟเอาตังค์เหรอกัน
แค่เพียงครั้งแรกผมก็สามารถเอาชนะได้เลยเหรอวะเนี่ย แล้วเรียบร้อยนะเคลียร์นกฮูกไปได้ป้าน่ะตัวเรามันเหนือชายเหนือชายยอดชายอัจฉริยะภูเขาไฟอินโฟสองผมไปใส่เจมิตามะอีกสักตัวไม่สิขอแคลรี่แล้วกันเอาแคลรี่ไป
สวยจัด กาลาเทียไม่มาเลยเนี่ย
knockback ก่อน อ่ะพบกับซอมบี้สำหรับด่านนี้เนี่ยมันจะเจอตัว
มันเห็นฉันแล้วแน่เลยมันตีแล้วมันซื้อลงลงดวงตาแน่เลยอะ
หาประมาณนี้
แต่ไม่เป็นไรขอตังค์ก่อน
เว้ย
เอาตังค์ก่อนแล้วค่อยจุก
ใจกัน
เฮ้ยราชามันจะตายเร็วมาก
แล้วใจเย็นๆ
เอ้ยเฮียมันมาแล้ว
โอเค ใจเย็นๆแคนแคน
ไปละเปลี่ยนที่แล้วไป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 
ทำไมนายไม่ฟาดให้แรงกว่านี้โอเค
เฮ้ยโดนได้ไงขี้โกงขี้โกง
ศัตรูมาแล้วลีโอไปหนึ่งที
เขาเปิดตัวครับเปิดเปิด
เออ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 ตัวอะไรดีลูซิเฟอร์ก่อนแล้วก็
เขาเปิดเปิด หายตัว
เจมิตามะใจเย็นๆ
โอ้ยช็อกสุดขีดก็มาแล้ว
แคนแคนไปพี่แมวหัวล้านไป
นี่ รออัวด้วยอัวไม่เปไรอัวยาเปโค
เอาแมวถือป้ายนี่แหละไปตบโล่ดีมากเมื่อกี้เสียงโล่แตกแล้ว
อัวยาเปโคอยู่นะ
อดทนไว้ส่งแคลรี่ไป ลีโอไปหนึ่งที โลมาบ่อยจังวะเจนี่ลินเอาไว้ก่อนเพราะนี่ผมใส่แมวถือป้ายมาด้วยสามารถใช้เจาะโล่ได้ส่งซากุระไปใจเย็นๆเสียงโล่แตกอีกแล้วเป็นไงล่ะลูซิเฟอร์นี่ก็ตีไกลเหลือเกินส่งเจนี่ลินมา
เออ ปึ๊บ ไม่ลงหรอกไอ้ไก่
ลีโอไปหนึ่งทีตัวอสูรลิ้นยาวมาอีกแล้วเว้ย
เฮ้ยมันส่งไอ้นี่มา ส่งรูปปั้นเด็กแว้น
โอเค อดทนไว้อดทนไว้พี่แมวหัวล้านไปลูซิเฟอร์เนี่ยคือตีไกลกว่าตัวลิ้นยาวแมวผมคือดาวเสร็จพอดี
เฮ้ยอย่า มาหนึ่งมาหนึ่ง
ส่งเฮดิสกับลูซิเฟอร์มาเรียบร้อยเว้ยดังนั้นบอกเลยว่าใช้ตบตัวอสูรที่เป็นลิ้นยาวได้โคตรดี
ซื้อมา ปึ๊บ หายตัว
อดทนไว้การเงินไม่ค่อยดีอีกแล้ว
เราไม่อยู่ที่แคบหรอกเราจะจุ
รอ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 เจมิตมาครับผมแล้วก็เจลิลินไป
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อยเจอตัวอสูรลิ้นยาวไปได้แล้วเรียบร้อยฮะ
เฮีย ไปแล้ว
เยี่ยมหมีปีศาจไปได้จังหวะนี้
จูแล้วจูแล้วโอ้ยเฮียบิงบิงเลยใช้บิงเลย
ดีครับตัวอีกแล้วได้สองเหรียญ
ฮะบิงมากใช้บิงแล้ว
ของแมวขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังเราผมหนึ่งทีมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เพื่อใช้บิ งเอ้ยเฮีย หายตัว หายตัวจึงมาสิไอ้ไก่ เอ้ยอีกหนึ่งที สวยสวยสวย เอ้ยอ่ะไม่โดนเวรกรรม อดี แล้วออกมาแล้วว้าเอออย่างงั้นต้องอย่างงั้นสิ สวยมากโคตรเก่ง ใช้เสียงรบกวน ครับปิดร้านแล้วเกือบโดนเลย
แอปพลิเคชัน Point และช้อปปิ้ง
มันกำลังจะมาแล้ว
ดาวน์โหลด iOS เลย
ปั่นไฟด้วยกัน อ้าวโอ้โห แล้วคือแบบอัศวินละวะมาหาแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน bye bye จุ๊บมัว bye bye นะคะ